บอลลงก็ยัน
ฮะ
บอลลงก็ยัน
ใช่บ่
มันเครื่อง เอา เพราะว่ากันโอ้ สากเสียงตายแห้งดีพี่น้องเลย เนาะโอ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลย เฝ้าเฝ้ามัด ไปพี่น้องเลยเปิดภาพมา ตัดภาพมามันนี่ก็คำเมื่อตื่นตาเนาะฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน มาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเลยเนาะ ตอนค่ำๆเวลา 1:40 น.หรือว่า 7:40 น.เนาะพี่น้องเนาะ เตอ ประตูปิดห้านแล้วพี่น้องเอ้ย มันลม ไป มีคนมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่คำอะไรก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย มา
อืม
ไป เอาเครื่องเอาของลงก่อนพี่น้องเอ้ย หอดแล้วเบียร์แล้ว
บ่อยากลงบ่
อย่าแอบไม่เฮ้ย
ไปต่อบ่ ไป
ไปลงเฮ้ย
อยาก
มาลงมา มาเพื่อนนอนเลยลงมาลงมา ละโอ้ย ตาเอ สบายดีป่าลุง อีหล่าฮอดเฮือนแล้ว อีหล่าฮอดเฮือนแล้วเด้อบ่สิ บาคือ ยังอยากให้หัวละบัดนี้ มา พี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนแล้วเรียบร้อยเนาะ รอลิ้นเนาะ หนาวหนาวหนาว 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 หนาวหนาว เอ้ยไม่ตู้เอ้ยไม่ตู้ไป เอ้ยไม่ตู้นะ เอ้ยไม่ตู้ไปดู
เดี๋ยวตู้เขาไล่ที่นี่
ไปขอไปขอไป
ดูแล้วขายตู้แล้ว
ไป ขอตู้อุ้มน้องนะไป พ่อจะเอาเครื่องลงเลย ไป เคาะด้วยฮะเคาะประตูไป โอ้ยหนาวขนาด หนาวหนาวหนาว หนาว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 
มาเป็นเราเลย <laughs> ป้อมใครมาทางนี้นี่ป้อมใครมาทางนี้
อันนี้ก็ล่มมองเลย
เอาเครื่องลงก่อนพี่น้องเลย เอาของลงก่อน โอ้ย เอา หมักกาแฟ โอ้ย
กาแฟสดๆหรอ
สดๆไปตำกินบืน
อันนี้แหละของสด ตำ
คนบ่เคยเห็นกาแฟพี่น้องนี่เนาะ เอามาเบิดกลางเบิดงาเอา บอลลงก็ยัน
ฮะ
บอลลงก็ยัน
ใช่บ่
มันเครื่องอาบน้ำจะไปต่ออีก เอาไปเด็กไปตำมะฮุง อึ๊บ อุ้ย แตะนี่กระเป๋างามเป็นเนาะ ใช้ประตู ลงไปหันละไป เอา โอ้ย ด้วย อ๋อหนาว หนาวฮะ หนาวฮะ โอ้ย ไม่ได้แล้ว หนักหนักเนาะ ปิดไปก่อน เอา เพราะว่ากัน ข้าวพี่น้องเลย นี่ นี่ เบี้ย ไม้ อะโวคาโดต้นกาแฟ มาปลูกบ่ละ บ่ละบ่ละพี่น้องเอ้ย มีของเขาจะไปต่อก่อน จะไปต่อ นี่เด้อเด้อเอาไว้นี่เด้อพักเนี่ย
เออ
อันนี้
ปลูกข้างไหน
โกกาเฟ่
ไปปลูกข้างไหน
ข้างหลังแล้วซ้ำใช้รถนั่นแหละตัวที่มันตายมันยังไง แต่ว่าปรุงดินจะจบเจือก่อนก็ได้
อืม
โกกาเฟ่ นี่กงหมักโวคาโด
อันปลูกไปก่อนยังไม่ได้ตายจะกก
โวคาโด บ่
ยังบ่ได้
ใครอยู่
ยังไม่ตายกก ที่กกหากกเอามาก่อน ยังอยู่
แปลงกระคัก ใครอยู่คือมันติดเนาะ
ติดแล้วยังไม่ตายจะกกเลย
โอเค ไปสั่นวันนี้พี่น้องเลย
เดินทางต่อ
เดินทางต่อละ ไปครับเอาน้องสิงไส้ก่อน เนาะ
นี่มาบัก โอ้เห็นได้ขึ้นมา ครับเนาะ ขอไปขอกาแฟ
เอากาแฟ
เออจะตั้มแหละ
นั่นแหละกาแฟ กาแฟหรือว่ากาแฟ
เออมันนี่เนาะมันหมากมันอยู่บ่ได้เห็นเกลือเลย
พี่น้องเอ้ย มันบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
บ่
โอ้
โอ้ก็บ่ได้เบิ่งชัดนะ ว่าหมากมันว่ามันสิเป็นบ่เป็นปุ่มนะนี่นะ บ่ได้เห็นเกลือ
คิดว่าพอแล้ว
นี่เป็นขอไปคักลีนี่
ไหนจะมาลองปลูกเบิ่งว่าเราว่าหลายคนแถวนี้ก็เขามาปลูกก็เป็นหมากอยู่เราแต่ว่าครัวลองเบิ่ง
ครับ แต่กกใช้ปลูกอยู่ก่อนนี่ ยังบ่กูต้นอยู่สี่ต้น
แต่ยังเบิ่งอันนี้ตัวนี้กาแฟนี่แม่นบ่เลยนี่ กระโดนี่
เออ
ปลูกไว้ทั้งพุ่นละทั้งหลัง ก็กาแฟ ไปพี่น้องเลยไปต่อก่อนบานนี้ เก็บไว้เด้อเครื่องของ หนาวแท้เนาะ ลมโบรกเรีย ไปกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีบ่กระจงกระเจ เอาหยัง
ไปผักนั่นบ่
บ่ไปฟ้า ไปพี่น้องเอ้ยฟ้าว โอ้ย ไปครับมาน้องสิงไส้ต่อก่อนบาดนี้เนาะเพราะว่า ฟ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ มาส่งทาง น้องบิลลี่เนาะแล้วก็ ทางสาวใบเฟิร์นตะทองพี่น้องเอ้ย น้องเจนนี่เนาะเฮาก็ ไปต่อเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ไปหาน้องสิงไส้ ข้ามด่าน ไปไทยยันด่านปิดนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ด่านปิดกับเวทนี่แหละข้ามบ่ได้เพิ่งพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเจอกันอยู่บ้านน้องสิงไซเนาะ ตอนนี้ก็8 โมงเกือบ2 ทุ่มเลยนะพี่น้องเอ้ยด่านปิด4 ทุ่มมีเวลา2 ชั่วโมง จากบ้านมาเตียงไปพุ่นก็70 กิโลจากบ้านน้องสิงไซมาทางด่านอีก80 กิโล ต้องทำเวลาสุดๆน่ะบ่ฮู้ว่าสิได้ ฮอดซำใด ไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยเจอกันอยู่พุ่นแหละบ้านน้องสิงไซเนาะ ไป พี่น้อง โอ้ย โอ้ สากเสียงตายแห้งดีพี่น้องเลย เนาะโอ้ย ไป เวลาเหลือชั่วโมงเดียวเลยพี่น้องเลยเนาะไปด่าน จากนี้ไปด่านชั่วโมงเดียวเท่านั้น โอ้ยสิทันหนูทันเลย เสียงแห้งอีหลี เหยียบสุดเลยประเตียงกันเลย สุดความสามารถเลยพี่น้องเลย เตือนก่อน พร้อมระบบ ง่วยเงี้ยวอยู่บ่ได้เด้อ ฟ้าวแห้งฟ้าวแห้งมื้อนี้ ลีลาบ่ได้ อ้าวโธ่ โอ้ย ใส่ ไป ไป พาว มวยเงี้ยวบ่ได้ไป ด้านสิปิดป้าเด้อ มากระเป๋ามาประตูมา เลยหนาวแห้งบ่
ป้าเนาะ
สบายดีได้สบายดีพี่น้องกันนะมา เลย เสี่ยงตายได้นี่นะ ที่ทันบ่ทันแล้วเหนียว เอา สากเสี่ยงตายแห้ง มีเวลา1 ชั่วโมง ตอนนี้ไปด้านพี่น้องเลย เตรียมพร้อมเด้อเตรียมพร้อมเด้อ บัตรเบอร์เบิ่งเด้อ ไป ไอ้อุ้มเอาลานเนี่ยครับเอาลานเนี่ย มา ทึก มา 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 มาขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย เฝ้ามัดนี่มัดนี่ มันเหี่ยแตกกระจายได้นี่ แต่ว่าธรรมดาป่ะ หมูเห็ดเป็ดไก่คู่โคก ยังนี่นมแบนเอาไปยังไปชื่อพุ่นว่า เอาไปชาไป ไป แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ ไอ้ บุฟ้าจะได้บังหำเดือดด้านชีวิตปะเร็ว
ตื่นเต้นขนาดนี้
เหลืออีก1 ชั่วโมงเดียวนี่ ชั่วโมงเดียวทำเวลาได้อยู่บ่ชั่วโมงเดียวนี่ บ่ไปมื้อนี้ก็บ่ได้พี่น้องเลยเพราะว่ามื้ออื่นก็หมอเพิ่นนัดแต่เช้าอีกเอ้า ก็ไป เฮ็ดบ้านนี้เฮ็ด
เอาออกวะ
พี่น้องเลย โอ้ยหนาวเป็นหนาว เป็นไรเฮ้ยชายชิ่งเฮ้ย เป็นไรเฮ้ยทึกสบายดีทึก
ดี
<laughs> คือสิหนาวคักนะตุ้นเนาะ
แม่
อ๋อหนาวดีโลได้พี่น้องเลย ไอ้เนาะ
ลงเด้ ปุ้มปุ้มนี่สิ
โอ้ คิดในไรเจ้าวะคิดว่าเฮาสิบ่มาบ่
กระรอหรือว่าเออ
คิดว่าเฮาสิบ่มาน่ะบ่
ฮะ ก็ถาไปกูเลยลบวันนี่วะ
จะฮู้บ่เฮาออกมาแต่ปากเชน5 โมงแลง
แม่เห็นอยู่
<laughs>
นั่นเลยจะบอกว่า
เหยียบมาฉันหมูเห็ดเป็ดไก่แตกโคบแท้นะ โอ้ยเฮ็ดได้ฉันพี่น้องเอ้ยเนาะ เวลามันก็จำกัด บ่ไปก็บ่ได้โอ้ย อึบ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  ไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปได้ทึกหนาวบ่ อุ่นแล้วบ่ แต่เก่าขึ้นมารถนี่เย็นเนาะ บัดนี้ขึ้นมารถอุ่นบาดนี่เอาแล้ว ถือว่านักเติบอยู่ใช่พี่น้องเลย ไป
มันนี่ก็พี่รับเลยใช่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสี่ยงเราเบิ่งแล้วจักสิทันบ่ทัน บ่เคยไปดึกจำนี้มาก่อนจักเทื่อ เนาะโอ้ย เวลาเหลือชั่วโมงเดียว เหลือเวลาชั่วโมงเดียว ถ้าบ่ทันก็ด่านปิดเรียบร้อย นอนอยู่สวรรค์แหละ ตื่นเช้าเท่านั้นแหละ ไปเสี่ยงแล้วเบิ่งเสี่ยงตายแล้วเบิ่ง ดูเลิกเนี่ยเฮ้ยโอ้ย ยิงใช่กันเลย บอกไปปลุกบ้านอยู่หิมคลองผม สบาย ข้าวน้ำเรียบร้อยเนาะ โอเค พี่น้องเลย บ่ได้วนบ่ได้บายเลยปวดเงี่ยวก็อดเอาเลย พี่น้องเลย ตอนนี้บ่สนหยังทั้งสิ้นละ สิตรวจในตัวสมใจมื้อนี้ ตัวคือมักจวดแท้ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกัน ใจจดใจจ่ออยู่ด่านพุ่นแล้วโอ้โหสิทันหรือบ่ทันจะได้ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย พาน้องสิงไซไปขอนแก่นรอบที่10นะตื่นเต้นกับหมู่รอบนี้ <laughs> ระทึกเฮงพี่น้องเอ้ย 8:40 หรือว่า สองทุ่ม 40 น่ะมารับประตูเนาะ ไป ดึกสุดเท่าที่เคยไปรับมาก่อนพี่น้องเอ้ย ผมเพื่อตั้งนี้ไปหาด่านประมาณ80 กิโล เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงด่านปิดพี่น้องเอ้ยจักที่ทันหรือบ่ ไปเสี่ยงน้ำกัน ไปพี่น้องเอ้ยขอตัวขับรถเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ อยู่ดีมีแห้งบัดจะคู่จะขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ใดก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้อง ได้รับได้ฮู้นำกันว่าที่ทันหรือบ่ทันแต่ใดก็ไปเบิ่งกันอยู่พุ่นแหละสวรรค์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบัดจะคู่ทุกคน โอ้ยไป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 ด่วนด่วนด่วน